สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนครทั้งทุกท่านครับผม ครับวันนี้ทีมงานประสิทธิ์โชคการช่างสกลนคร เรา มาที่บ้าน โคกนาดีตำบลนาขมิ้นอำเภอโพนสวรรค์จังหวัด นครพนมครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาติดตั้งงานขยายปาก DC-70 เป็น เก้าสิบห้า ลูกดาวหกแฉกมีดาวกลางครับ รถคันนี้เป็น รถ ของ พี่สมบัติ บ้านโคกนาดี ลูกค้าอยากได้ลูกดาวหกแฉก รถคันนี้แต่งครบเซตครับ ขยายปากเกลียวดันคอสปริงสายพันคู่ตู้เบาทดสเตอร์แล้วก็ลูกดาวหกแฉก เดี๋ยวเรามารอชมขั้นตอนการเทสระบบหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม